สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ กรณีที่สสในรัฐสภายุโรปหรือว่า อี ยู นั้นทำหนังสือเชิญนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในเมืองไทยนะครับที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม เรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นที่มีการโต้เถียงกันอย่างกว้างขวางในเมืองไทยนะครับเป็นประเด็นการเมืองในเมืองไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือเชิญดังกล่าวนี้เป็นของจริงหรือของปลอมกันแน่นะครับซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วทาง สมาชิก ของสมาชิกรัฐสภายุโรปเองก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าเป็นหนังสือที่เชิญมาจริงนะครับแล้วก็มีการยืนยันไปแล้วในเรื่องนี้แต่ว่าดูเหมือนว่าในส่วนของการเมืองในประเทศไทยโดยเฉพาะทางพรรคประชาธิปัตย์เองนั้นก็พยายามที่จะจับพิรุธนะครับของหนังสือเชิญดังกล่าวหรือว่าจดหมายดังกล่าวตั้งแต่ระดับหัวหน้าพรรคจนไปทั้งถึงลูกพรรคกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในส่วนของเรื่องนี้เองทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะพอใจมากนักนะครับกับการออกหนังสือเชิญดังกล่าวของ สมาชิกของรัฐสภายุโรปนะครับโดยเห็นว่าทางสมาชิกของสสยุโรปก็ควรจะเชิญนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็คือตัวเองมากกว่านะครับและเห็นว่านี่เป็นการกระทำที่ผิดธรรมเนียมทางการทูตนะครับก็คือควรที่จะเชิญผ่านกระทรวงการต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นการจะอนุญาตให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกนอกประเทศตามคำเชิญหรือไม่นั้นก็ต้องรอการพิจารณาของศาลในประเทศไทยนะครับ จดหมายที่ว่านี้แน่นอนนะครับเป็นจดหมายที่มีการยืนยันแล้วว่าเป็นจดหมายที่ออกมาจริงแต่ว่าเป็นกระบวนการที่ผิดธรรมเนียมทางการทูตหรือไม่หรือว่ามีขบวนการอะไรที่อยู่เบื้องหลังของการทำหนังสือฉบับนี้หรือไม่นะครับวันนี้เราจะพูดคุยเรื่องนี้นะครับกับรองศาสตราจารย์ปวิน ชัชวาลพงศ์พันธ์นะครับซึ่งก็เป็นอาจารย์ที่อยู่ศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาของมหามหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ครับที่ให้โอกาสพูดคุยนะครับ ครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับอาจารย์อาจารย์คิดอย่างไรครับเพราะว่าตอนนี้มีการพยายามที่จะ จับประเด็นเรื่องของจดหมายเชิญจากสมาชิกของรัฐสภายุโรปนะครับอยู่ในหลายๆเรื่องนะครับตั้งแต่ถ้าว่ากันด้วยข้อจดหมายฉบับนี้เนี่ยก็มีการตั้งข้อพิรุธตั้งแต่วันที่นะฮะมีการบอกว่าหนังสือหนังสือนี้ออกมาตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมสองพันสิบห้าแต่ทำไมถึงจะมาเป็นข่าวในช่วงนี้นะครับหัวจดหมายเป็นของรัฐสภายุโรปแต่ทำไมลงนามโดยคนที่เป็นสสอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่มีการลงนามโดยเลขาธิการของรัฐสภาคือมีหลายประเด็นที่ทำให้เห็นว่านี่คือขบวนการในการที่จะมาดิสเครดิตรัฐบาลของคสช.หรือไม่อย่างไรอาจารย์เห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ครับ
เอ่อจริงๆเรื่องนี้มันก็ซับซ้อนพอสมควรนะครับผมก็
ครับ
เป็นหนึ่งในผู้ที่ติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วก็ได้เข้าไปมีส่วนในการโต้เถียงกับอาจารย์หลายท่านนะเรื่องเกี่ยวกับหนังสือฉบับนี้เนี่ยเป็นหนังสือจริงหนังสือปลอมมันมีนัยยะทางด้านการเมืองอย่างไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะลงไปในรายละเอียดว่ามันมีข้อพิรุธพิรุธอะไรหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันที่เรื่องการใช้คำคำขึ้นต้นนะฮะที่ใช้คำว่าคุณ
ครับ ครับ ใช่ครับ
หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้กระดาษหัวจดหมายของรัฐสภายุโรปนะครับหรือว่าการจะลงนามโดยสองสมาชิกของรัฐสภายุโรปก็ตาม
ครับ
ผมผมได้เขียนลงไปใน Facebook แล้วนะง่ายๆเลยคือถ้าใครไม่เชื่อว่าเป็นหนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือจริงเนี่ยก็เขียนไปถามหมดเรื่องนะครับประเด็นผมคือมันคงจะพูดยังไงล่ะฮะผมคิดว่า
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็คงไม่สิ้นคิดหรือว่าคงจะไม่มีอะไรไม่มีอะไรทำมากนะถึงขนาดจะต้องผลิตเอกสารปลอมนะครับมาหลอกสาธารณชนเพราะสมัยนี้เนี่ยเหมือนเหมือนสมัยก่อนนะฮะการผลิตเอกสารปลอมอย่างนี้มันสามารถเช็คได้ภายในทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้คือ
ครับ
ยังไงผมไม่อยากจะพูดประเด็นถึงเรื่องเกี่ยวกับการจับพิรุธนะครับของจดหมายฉบับนี้แต่ผมว่าจดหมายฉบับนี้มันก็มีนัยยะหลายๆอย่างอย่างที่คุณจอมเนี่ยได้ได้ได้พูดเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
ในส่วนของผมที่ได้ดีเบตกับอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสรุปแล้วหนังสือฉบับนี้เนี่ยมันออกโดยรัฐสภายุโรปหรือไม่นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือที่ออกมาจากสมาชิกสองคนของรัฐสภายุโรปเนี่ยได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภายุโรปหรือไม่ก็มีการเถียงกันมากมายนะครับ
ครับ
ผมไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันว่าเถียงกับใครบ้างแต่เอาเป็นว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยผมในสุดผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอกสารฉบับนี้เนี่ยไม่ได้ออกโดย
ครับ
รัฐสภายุโรปนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในการโต้เถียงของผมเนี่ยผมยังถือว่าการที่สมาชิกรัฐสภายุโรปเนี่ยได้ออกจดหมายแบบนี้นะครับในสถานะของการที่ตัวเองเนี่ยเป็นสมาชิกของรัฐสภายุโรปเนี่ยผมคิดว่าในส่วนหนึ่งมันก็ต้องมีนัยยะด้านการเมืองแน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการใช้สถานะของรัฐสภายุโรปนะครับในการที่ว่า
ครับ
back up จดหมายฉบับนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการ ออกหนังสือเชิญคุณยิ่งลักษณ์นะครับรวมไปถึงการตีความว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการให้ความชอบธรรมแก่คุณยิ่งลักษณ์นะคุณยิ่งลักษณ์นะครับเพราะว่า
อือฮึ
อย่างที่ทราบกันอยู่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับต้องลงจากอำนาจเนี่ยด้วยเหตุผลผลมาจากการทำรัฐประหารขณะเดียวกันในทางตรงตรงกันข้ามเนี่ยนะครับการออกจดหมายฉบับนี้ให้กับคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์นะครับก็เท่ากับเป็นการประณาม คสช.หรือว่ารัฐบาลเผด็จการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจดหมายฉบับนี้จะได้รับการ
ครับ
endorse นะครับจากรัฐสภา อี ยู หรือไม่มันมีนัยยะทางด้านการเมืองอย่างแน่นอนครับ
ครับ ครับ แต่การที่มีแค่สสสองคนลงนามแล้วก็เชิญ เท่ากับเป็นการเชิญในลักษณะส่วนตัวหรือเปล่าหรือยังไงอาจารย์
ผมคิดว่าในสุดแล้วอาจจะเป็นจดหมายที่มาจากส่วนตัวนะครับ
ครับ
คือแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมผมได้เรียนไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าหนังสือฉบับนี้เนี่ยในสุดแล้วจะไม่ได้ออกจากรัฐสภายุโรปเนี่ยมันตีความได้ว่าสมาชิกของรัฐสภาสภาสมาชิกสองคนนะครับของรัฐสภายุโรปเนี่ยได้ใช้สถานะของตัวเองนะครับในการออกหนังสือเชิญดังกล่าวจริงๆแล้วมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับที่ผมได้มีส่วนในการเถียงหรือดีเบตนะครับกับอาจารย์หลายท่านเหมือนกันตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับการใช้หัวจดหมายของ
ครับ ครับ
อี ยู นะครับในความเห็นของผมนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าที่อดีตเจ้าที่กระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ได้เคยผลิตเอกสารราชการจำนวนมากนะฮะมันอาจจะมันมันมันเป็นจดหมายส่วนตัวแต่ว่าการที่การที่จดหมายส่วนตัวแบบนี้เนี่ยใช้หัวกระดาษของรัฐสภา อี ยู เนี่ยมันทำให้มันมันมัน confuse
อือฮึ
ทำให้สาธารณชนเนี่ยเกิดความสับสนนะครับ
ครับ ครับ
ผมให้ผมมีข้อโต้แย้งกันที่ผมที่ผมได้เขียนไปว่าในหลายๆกรณีเนี่ยอย่างกรณีของสมาชิกของรัฐสภาสหรัฐอเมริกาเนี่ยแม้ว่าอย่างยกตัวอย่างนะครับเป็นสมาชิกของพรรคเดโมแครตเนี่ยต้องการจะส่งสื่อส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะใช้หัวกระดาษของของพรรคเดโมแครตได้นะครับแต่ว่าในความเป็นส่วนตัวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีชื่อชื่อของบุคคลคนนั้นเนี่ยประทับคู่กับโลโก้ของของพรรคเดโมแครตหรือในกรณีเนี่ยก็ของรัฐสภา
ครับ อือฮึ
อยู่ของรัฐสภาสหภาพยุโรปนะครับแต่ว่าในกรณีเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่เมื่อเนื่องจากเราเห็นเราไม่เห็นชื่อของบุคคลทั้งสองเนี่ยปรากฏอยู่
ครับ อือฮึ
คู่กับโลโก้ของรัฐสภาของสหภาพยุโรปเนี่ยมันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยตีความได้ว่ามันก็อาจจะเป็นหนังสือที่ได้รับการรับรองจากรัฐสภายุโรปด้วยมันมันเกิดความสับสนนะฮะ
อืมครับ
ผมอย่างไรก็ตามเนี่ยผมขอไม่พูดต่อแล้วกันเพราะมันจะเป็นรายละเอียดมากเพียงแต่ขอพูดนิดเดียวว่าใครก็ตามที่เห็นว่าการพูดเรื่องเกี่ยวกับหัวจดหมายอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เป็น
ครับ
argument ที่อ่อนเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องเป็น argument ที่อ่อนเลยมันเราสามารถพูดในประเด็นนี้ได้ครับ
ครับ ครับ อย่างกรณีของการใช้คำว่าคุณนะ อาจารย์ครับ น่าสนใจว่าฝรั่งเองหรือต่างชาติเองเขาใช้คำนี้ด้วยเหรอครับเวลาเชิญ
แน่นอนครับในในในการทำงานของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอดีตข้าราชการนะครับหรือแม้แต่การทำงานทุกวันนี้ในฐานะการเป็นอาจารย์เนี่ยการเขียนจดหมายแม้จะเป็นเขียนจดหมายทางการเนี่ยนะครับบางทีผมรับเชิญให้ไปเอ่อไปบรรยายตามมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นต้นด้วยเอ่อ title อื่นๆเช่น you know professor หรือว่าเป็น doctor นะครับในกรณีบางกรณีเนี่ยก็ใช้ว่าคุณเช่นเดียวกันเช่นคุณปวินในกรณีเนี่ยผมว่าผมได้ยินมานะครับว่าแม้แต่ตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคุณคุณดอนปรมัตถ์วินัยก็ยังได้ออกมาพูดได้ว่าการใช้คำว่าคุณนะครับหน้าหน้าคำว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม
กลับกลายเป็นทำกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ชี้ว่าผู้เขียนเนี่ยมีความเข้าใจถึงวัฒนธรรมนะครับของการเรียกชื่อของคนไทยวัฒนธรรมการเขียนด้วยซ้ำการการใช้คำว่าคุณนำหน้าเนี่ยมันมันเป็นเรื่องปกติมากๆผมสำหรับผมมันไม่ถือว่าเป็นประเด็นทั้งสิ้น
อือฮึ ครับ อืม จริง ๆ แล้วถึงแม้ว่าจะเชิญเป็นการส่วนตัว จำเป็นไหมครับว่าจะต้องเชิญผ่านกะ ผ่านกระทรวงการต่างประเทศในกรณีนี้
เราก็ต้องมาดูก่อนครับว่าคุณยิ่งลักษณ์ตอนนี้เนี่ยมีสถานะอะไรนะครับสถานะที่เกี่ยวข้องกับเอ่อเอ่อ
อือฮึ
สถานะทางด้านการเมืองหรือเปล่านะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรียังไม่พอนะครับยังถูกแบนจากการเล่นการเมืองถึงห้าปีด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยไม่จำเป็นคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งธรรมดา
ครับ
นะครับการเชิญแบบนี้เนี่ยสามารถเชิญได้โดยตรงเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่มีหน่วยงานที่จำเป็นที่จะต้องเอ่อ
อือฮึ
endorse นะครับการ
ครับ
รวม of course แน่นอนนะครับในกรณีของคุณยิ่งลักษณ์มันอาจจะต่างไปกว่านั้นเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์อาจจะยังติดคดีความต่างๆนะครับจึงจะอาจจะต้องได้รับ การอนุญาตจากคสช.แต่ในความเป็นจริงแล้วการเชิญจดหมายฉบับนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเชิญผ่านกระทรวงการต่างประเทศเพราะว่า ข้อโต้แย้งมันก็คือว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งตอนนี้เนี่ยภาษาอังกฤษคือไม่ได้ hold office นะครับก็คือไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง
ครับ
ทางทางด้านการเมืองเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นครับ
อืม เพราะงั้นประเด็นข้อถกเถียงที่บอกว่านี่คือการพยายามที่จะทำให้มันผิดธรรมเนียมทางการทูตและเป็นการแทรกแซงกิจการภายใน อาจารย์มองสองประเด็นนี้อย่างไรครับ
คุณประยุทธ์เนี่ยพูดได้พูดดีนะครับพูดแล้วพูดอีกบางทีพูดเรื่องที่ตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำนะฮะ
ครับ
เรื่องแรกเรื่องโปรโตคอลเนี่ยผมคิดว่าคุณประยุทธ์น่าจะศึกษาเรื่องโปรโตคอลคือพิธีทางด้านการทูตให้ดีก่อนที่จะออกมาพูดต่อสาธารณชนพูดแบบไม่รู้เรื่องนะฮะฟังแล้วก็น่ารำคาญมากๆนะ
ครับ ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับการเชิญคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแล้วไม่เชิญคสช.คุณก็ห้ามเขาไม่ได้คุณจะห้ามเขาได้อย่างไรล่ะ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะทำไมเขาต้องเชิญคุณด้วยเพราะว่าเมื่อเรามองย้อนหลังกลับไปเนี่ยทั้งจุดยืนของรัฐสภายุโรปเอง ถึงแม้ว่าในถึงแม้ว่าในกรณีนี้เนี่ยจดหมายเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกมาจากรัฐสภายุโรปนะครับแต่ว่าอาจจะออกมา จากสมาชิกสองท่านนะครับ
ครับ
จุดยืนมันก็คือเดียวกันก็คือเป็นจุดยืนของการต่อต้านนะครับการไม่ยอมรับความชอบความชอบธรรมของรัฐบาลชุดนี้นะครับที่มาสู่อำนาจโดยการยึดอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันเป็นมันเป็นยังไงเป็นเป็นความเข้าใจอย่างเด่นชัดมากๆว่ารัฐสภา อี ยู เนี่ย หรือแม้แต่สมาชิกของรัฐสภา อี ยู สองท่านเนี่ย มีจุดยืนอย่างไรต่อคสช.
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาเลยไม่ต้องไปหาเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะครับว่าทำไมถึงเลือกเชิญคุณยิ่งลักษณ์ทำไมถึง
อือฮึ
ไม่เชิญนะครับคุณประยุทธ์ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตอนนี้นะครับ
ครับ
การเชิญยิ่งลักษณ์นั้นก็สามารถตีความได้หลายๆอย่างเช่นเดียวกันอย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่แรกนะครับผมว่าอย่างนึงก็คือต้องการที่จะชี้ให้เห็นถึงสถานการณ์ปัจจุบันทางด้านการเมืองไทยนะครับที่มันยังมีความวุ่นวายยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้การเชิญคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสำหรับผมนะครับคนอื่นอาจจะเห็นด้วยคนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมแต่ผมว่ามันเป็นการตบหน้านะครับคสช.ฉาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการเชิญบุคคลที่คสช.เห็นว่ามีคดีติดตัวอยู่นะครับรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับการข้อหาคอร์รัปชันอะไรต่างๆมากมายนะฮะการการเชิญแบบนี้เนี่ยมันมันมันชี้เห็นถึงจุดยืนของสมาชิกของรัฐสภา
ครับ
อี ยู นะครับต่อสถานะของคุณยิ่งลักษณ์ทางด้านการเมืองของไทย
อืม ครับ ครับ นั่นก็เท่ากับว่าชัดเจนว่าทาง รัฐสภา อี ยู เองก็ให้การสนับสนุนหรืออยู่ฝ่ายหรือถือข้างของฝั่งของยิ่งลักษณ์อย่างนั้นไหมฮะแล้วก็ดูเหมือนครับ
ในจุดหนึ่งก็พูดได้นะครับผมคิดว่าผมก็จุดยืนโดยรวมเนี่ยของของเลสเซว่าของสหภาพยุโรปแล้วกันนะครับซึ่งก็อาจจะก็อาจรวมถึงหมายถึงรัฐสภาของสหภาพยุโรปด้วยก็คือไม่ไม่ยอมรับความชอบธรรมของคสชนะครับต้องการให้คสชเนี่ยคืนอำนาจนะครับแล้วก็จัดการเลือกตั้งอย่างอย่างรวดเร็วนะครับปล่อยนักโทษทางด้านการเมืองทั้งหมดนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ยุติการละเมิดสิทธิมนุษยชนรวมถึงการใช้กฎหมายหมิ่นนะครับผมว่าอันนี้คือมันเป็นมันเป็นจุดยืนแบบกว้างๆโดยรวมของสหภาพยุโรปดังนั้นดังที่มัน reflect หรือว่าดังที่มันสะท้อนให้เห็นถึง
อือฮึ
มาตรการการคว่ำบาตรของ อี ยู ต่อรัฐบาลชุดนี้นะครับแต่การที่จะพูดไปถึงว่า
ครับ
รัฐสภา อี ยู หรือว่าสมาชิกสองท่านจากรัฐสภา อี ยู เนี่ยให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือคุณยิ่งลักษณ์เป็นเฉพาะเนี่ยผมว่าอันนี้อาจจะเป็นการตีความยากนิดหนึ่งนะครับการเชิญใช่ถูกต้องเชิญไปหาคุณยิ่งลักษณ์นะครับต้องการให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยออกมาเพื่อจะพูดคุยเรื่องการเมืองผมพูดแล้วว่าเป็นการตบหน้าฉาดใหญ่ของคสช
ครับ
มันก็อาจจะมาอาจพูดได้เหมือนกันว่าว่าว่าเขาก็ยังมองเห็น ความสำคัญ
ครับ
เอาเอาเป็นว่ามองเห็นความสำคัญของของคุณยิ่งลักษณ์ทางด้านการเมืองมากกว่า
อืม
มากกว่าการที่จะสนับสนุนจุดยืนอะไรเป็นพิเศษ
ครับ ครับ
ของคุณยิ่งลักษณ์หรือของพรรคเพื่อไทย
ครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าก็ทำให้เห็นว่าทางสหภาพ อี ยู เองก็เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยใช่ไหมครับอาจารย์
เนี่ย คือคนที่พูดงั้นไปพูดได้ยังไงล่ะครับเออเรื่องเกี่ยวกับการแทรกแซงแบบนั้นเนี่ยคือเอ่อประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเกาะ ตั้งอยู่บนดวงจันทร์นะฮะ
ครับ
เราก็เป็นสมาชิกที่สำคัญประเทศหนึ่งของประชาคมโลก
ครับ
นะครับด้วยเหตุผลหลายอย่างทั้งเหตุผลด้านความเกี่ยวข้องการติดต่อด้านการเมืองระหว่างประเทศนะครับนี่ยังไม่รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยถ้ามันส่งผลกระทบนะครับไม่เพียงแต่ต่อประเทศเพื่อนบ้านแต่รวมถึงส่งผลกระทบต่อประชาคมโลกเนี่ยประเทศอย่าง อี ยู เนี่ยก็มีสิทธิ์ในการที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับในการแสดงภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
concern ความกังวลใจที่เกี่ยวข้อง กับกับประเทศไทยนะคุณไม่เรียกว่าเป็นการแทรกแซงจะเป็นการแทรกแซงเนี่ยอย่างเช่นการกรณีที่สหรัฐเนี่ยเข้าแทรกแซง ในกิจการไทยในสงครามเย็นนะครับส่งฐานเข้ามามาตั้งฐานทัพโอเคอย่างนั้นมันมีมันมีความเป็นรูปธรรมนะครับแต่เรื่องเกี่ยวกับการเชิญ ผู้นำฝ่ายค้านตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์ถือถือถือเป็นผู้นำฝ่ายค้านละ
ครับ
การเชิญผู้นำฝ่ายค้านออกมาแสดงความเห็นทางด้านการเมืองผมเห็นว่ามันจะเป็นเรื่องเสียหายตรงไหนผมไม่มองด้วยซ้ำว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแทรกแซง กิจการภายในนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้คสช
อือฮึ
หรือกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลทหารชุดนี้เนี่ยเอามาเป็นประเด็นในการที่จะโต้แย้งนะครับลดความน่าเชื่อถือของคำเชิญเหล่านั้นของอยู่ครับ
ครับ อืม คิดอย่างไรกับกรณีที่ทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาบอกว่านี่น่าจะเป็นขบวนการอย่างหนึ่งในการที่จะมีการล็อบบี้ให้ทาง รัฐสภาของ อี ยู นั้นเชิญคุณยิ่งลักษณ์คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
ไม่คิดอะไรมากเลยเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยเห็นคำพูดของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมีความสำคัญมีน้ำหนักทั้งสิ้นนะฮะ
อือฮึ
เออเออเอาแต่เอาจริงๆแล้วกันถ้าวิเคราะห์อย่างจริงเนี่ยก็คือผมก็มันก็เป็นโอกาสของคุณอภิสิทธิ์นะครับเออซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าอยู่ฝ่ายตรงอยู่ฝ่ายค้านเช่นเดียวกัน จะพูดอยู่ฝ่ายค้านได้ไหมก็อาจจะได้เพราะว่าตอนนี้เรามีรัฐบาลก็เป็นคสช.ที่เหลือคงต้องเป็นพรรคฝ่ายค้านทั้งที่เรารู้ว่าจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์และคุณอภิสิทธิ์นั้นก็เป็นเอ่อเป็นจุดยืนที่สนับสนุน
ครับ
ทหารมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกมาพูดเช่นนี้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะ ต้องการที่จะตอกย้ำจุดยืนอันนั้นนะครับโดยหวังผลทางด้านการเมืองไม่ใช่เพียงแต่เพื่อที่จะ discredit นะครับลดความน่าเชื่อถือของคำเชิญที่มีต่อคุณยิ่งลักษณ์แต่ผมคิดว่ายังเป็นส่วนหนึ่งของของการที่พรรคประชาธิปัตย์รวมถึงคุณอภิสิทธิ์เนี่ยโดยเฉพาะ ในการแสดงจุดยืนของการสนับสนุนคสช.นะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกการที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาพูดเช่นนั้นเนี่ยก็มันก็เป็นเรื่องของคุณอภิสิทธิ์นะเป็นสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดได้นะครับแสดงความเห็นได้แต่ผมคิดว่าในฐานะที่เป็นเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับคว่ำวอดทางด้านการเมืองมานานการพูดแบบนี้เนี่ยโดยไม่มีหลักฐาน
ครับ
back up เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้ฮะผมว่าปากเสีย
ครับ อือฮึ
เป็นคนที่ปากเสียมากๆถ้าผมเนี่ยจะแสดงความเห็นอย่างนั้นเนี่ยผมต้องไปหาหลักฐานมาก่อนผมต้องสั่งให้ลูกลูกน้องในพรรคผมในพรรคประชาธิปัตย์ติดต่อไปเลยที่รัฐสภา
ครับ อืม
อี ยู ถามว่าจริงไหม
อือฮึ
มากกว่าที่จะมา speculate กันว่ามันเป็นจดหมายจริงจดหมายปลอมนะครับแล้วเรื่องล็อบบี้เอ่อมันจะมีล็อบบี้หรือไม่เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ทั้งหมดนะครับผมเชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยทำล็อบบี้เอ่อในกรณีนี้เนี่ยเอ่อ
ครับ
ผมไม่อยากลงไปในรายละเอียดว่าว่าว่ามันเกิดการล็อบบี้หรือไม่นะครับอาจจะเป็นไปได้หรือมันอาจจะไม่มีการล็อบบี้เลยก็ได้
ครับ
มันอาจจะไม่มีการล็อบบี้เลยก็ได้ถ้าเราคิดว่านี่มันเป็นจุดยืนของ อี ยู อยู่แล้ว
อือฮึ
คือหมายความว่าไม่จำเป็นต้องให้พรรคเพื่อไทยหรือคุณยิ่งลักษณ์มาล็อบบี้ อี ยู ก็พร้อมที่จะทำเช่นเดียวกันคุณจอยเข้าใจพอยนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเค ผมคิดว่าเอ่อประเด็นที่เอ่อหลายๆคนพูดถึงเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งคือถ้ามันเป็นการล็อบบี้จริงนะฮะก็ทำไมรัฐบาลไม่ล็อบบี้ด้วยล่ะนะฮะทำไมรัฐบาลไม่ส่งคนให้ไปล็อบบี้ขอทาง
อืม
อี ยู เนี่ยเชิญ คุณประยุทธ์อย่างนี้เรียกว่าเป็นการล็อบบี้แท้จริง
ครับ อือฮึ
การทำล็อบบี้คือการที่จะไปโน้มน้าวนะครับให้สถาบันหนึ่งกลุ่มบุคคลหนึ่งทำในสิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะทำมันถึงเรียกว่าเป็นการล็อบบี้
ครับ อือฮึ
นะครับถ้าอะไรก็ตามถ้าจุดอย่างจุดยืนในการเชิญคุณยิ่งลักษณ์ถ้ามันสอดคล้องกับจุดยืนของ อี ยู ผมไม่ถือว่าอันนี้เป็นการล็อบบี้
อือฮึ
ไม่ไม่ควรจะเรียกว่าเป็นการล็อบบี้แต่ตามผมจะไม่เข้าไปสู่ในดีเบตเรื่องเกี่ยวกับว่าคุณยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยล็อบบี้เรื่องนี้หรือไม่เพราะผมคือถ้ามันเป็นการล็อบบี้จริง
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าเขาพยายามทำอยู่อาจจะทำไม่สำเร็จด้วยซ้ำ
ครับ ครับ อาจารย์ครับ ถึงที่สุดแล้วคิดว่า คสช.โดยพลเอกประยุทธ์จะ จะยอมให้คุณยิ่งลักษณ์เดินทางไปประชุมครั้งนี้ไหมครับ
ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นจะพูดยังไงอ่ะมันเป็นกลยุทธ์ที่ที่แยบยลมากๆนะครับจากทั้งทางฝ่ายของ อี ยู เองหรือแม้แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยของทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยแล้วก็ของทั้งคุณยิ่งลักษณ์เองนะครับกรณีนี้มันเป็นมันเป็นประเด็นของ
อืม ครับ
lose lose situation ก็คือ
อืม
มันเป็นประเด็นที่เสียทั้งหมดเนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับคสช.คสช.ส่งคุณยิ่งลักษณ์ไปอนุญาตคุณยิ่งลักษณ์ไปนะครับเอ่อก็เท่ากับคุณยิ่งลักษณ์ได้ความชอบธรรมอันนั้นจาก อี ยู ไปเต็มๆนะครับได้ออกไป
ครับ
present จุดยืนมุมมองตัวเองนะครับของพรรคเพื่อไทยนะครับรวมถึงความเห็นที่มีต่อรัฐบาลในในในยุคปัจจุบันยังนี่ยังไม่รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับการไปได้การได้รับการต้อนรับในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีหลายคนที่คงจะอยากฟังความเห็นของคุณยิ่งลักษณ์ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มสถานะในในในชุมชนระหว่างประเทศให้กับคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
ครับ
ได้คสช.เสีย
อืม
อีกช้อยหนึ่งคือไม่ให้คุณยิ่งลักษณ์ไปนี่ก็คือเป็นเรื่องที่เสียอีกเช่นเดียวกัน
อือฮึ
สำหรับคสช.
ครับ
นะครับเพราะการชี้ว่าคสช.นั้นก็ยังคงรัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็ยังคงละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับโดยเฉพาะสิทธิในการเดินทางแล้วก็ในเมื่อคดีต่างๆเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยยังไม่มียังไม่ถูกการยังไม่ถูกคาดโทษหรือลงโทษใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยน่าจะมีสิทธิ์ในการที่จะเดินทางออกต่างประเทศเพราะฉะนั้นผมผมคิดว่ายิ่งไม่ให้คุณยิ่งลักษณ์ออกเนี่ยมันยิ่งประเด็นเป็นประเด็นที่ทำให้ อี ยู เนี่ยโจมตี
อืม
รัฐบาลชุดนี้นะครับอีกได้อีกหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นผมถือว่ามันเป็นมันเป็นยุทธศาสตร์เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะแยบยลอย่างที่บอกก็คือทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ได้ได้วินวินสำหรับคุณยิ่งลักษณ์
ครับ อืม ครับ ครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะ ถ้าสมมติว่า เอ่อ จะอนุญาตให้ไปฮะอาจารย์ แต่อย่างน้อยก็ได้รับความชอบธรรมในระดับหนึ่งหรือเปล่า คสช.
เอ่อก็อาจจะเป็นไปได้แต่ผมคิดว่ามันผมคิดว่าถ้าจะตีตีออกมาเป็นเป็นคะแนนเนี่ยผมคิดว่าอย่างมากก็เสมอตัว
ครับ อืม
นะฮะไม่โอเคอาจจะไม่เสียแต่ผมคิดว่าไม่ได้ไม่ได้คะแนนแต้มต่อไปมากกว่านี้
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นสิทธิพื้นฐานอยู่แล้วของประชาชนประชาชนทุกคนนะครับที่เอ่อที่จะสามารถเดินทางได้นะครับสำหรับคสช.ในการปล่อยคุณยิ่งลักษณ์ไปผมคิดว่ามันก็แค่เสมอตัวเท่านั้นและผมคิดว่ามันไม่มันไม่กลายมาเป็นประเด็นที่ทำให้ประชาคมโลกเนี่ย
ครับ
suddenly เนี่ยเอ่อออกมาสรรเสริญเยินยอคสช.
อืมครับ
เพราะว่าการที่จะปล่อยให้บุคคลคนหนึ่งเนี่ยเดินทางต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้เป็น indication หรือเป็นดัชนีชี้วัดเลยว่าสังคมไทยมันดีขึ้น
อืม ครับ ครับ อาจารย์ครับ ถ้าสมมติว่าคุณยิ่งลักษณ์เองได้รับอนุญาตให้เดินทางไปประชุมหรือว่าไปร่วมแสดงความคิดเห็นแบบนี้เนี่ย ก็มีหลายกระแสเหมือนกันนะครับ บอกว่าก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยหรือสนับสนุนแล้วก็เห็นต่างบอกว่าถ้าไปแล้วเนี่ยก็ลี้ภัยการเมืองไปเลยไม่ต้องกลับมาอีกอะไรเงี้ยอาจารย์ อาจารย์คิดว่าการตัดสินใจแบบนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณยิ่งลักษณ์ไหมครับ หรือคุณยิ่งลักษณ์ควรที่จะออกมาแล้วก็ลี้ภัยการเมืองเลย หรือว่ากลับประเทศอีกครั้งหนึ่งครับ
เรื่องนี้เนี่ยคิดซ้อนไปซ้อนมาเนี่ยมันอาจจะเป็น ภาษาอังกฤษว่า conspiracy theory ได้นะครับ
ครับ
คือที่ผมกำลังพูดอย่างนี้คือหมายความว่าผมคิดว่าลึกๆในใจของคสช.รัฐบาลทหารชุดนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ย รวมถึงผู้สนับสนุนด้วยเนี่ยอาจจะมีการเรียกร้องว่าอยากให้คุณยิ่งลักษณ์ไปนะครับอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นความเห็นของทางฝ่ายที่อยู่ที่อยู่ตรงข้ามกับคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็อยากจะเรียกร้องให้คสช.เนี่ยไม่ปล่อยให้คุณยิ่งลักษณ์ไปที่มันเป็น conspiracy เนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ลึกๆในใจของคสช.รัฐบาลชุดนี้เนี่ยอยากปล่อยให้คุณยิ่งลักษณ์ไป
อือฮึ
แต่ว่าไปในไปหมายถึงว่าปล่อยให้คุณยิ่งลักษณ์ไปบนบนบน condition ที่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะไม่กลับมาอีก
ครับ
คือขอลี้ภัยนะครับ เป็นถ้าเกิดมันเพื่อมันมันเป็นการตัดสินใจแบบนั้นของคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ยถือว่าถือว่าเกมนี้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์พลาดอย่างมากนะครับแล้วเกมนี้เนี่ยคสช.ได้เต็มๆ
อืม ครับ
คือการที่ตัดสินใจที่เดินที่ที่คสช.อนุญาตให้ไปแล้วก็ตัดสินใจที่จะลี้ภัยด้านการเมืองเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็จะ end up
อืม
วิธีจบเนี่ยคือจะจบเหมือนคุณทักษิณ
อ๋อครับ
หมายความว่าคุณไม่สามารถที่จะกลับมาได้อีกแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีคดีติดตัวโดยปริยายซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการมันเป็นมันมันเป็นทางออกที่ค่อนข้างลงตัวจากมุมมองของคสช.สำหรับผมนะครับลึกๆในใจแม้ว่าภายนอกแล้วเนี่ยคสช.เหมือนกับจะพยายามจะพูดทำนองว่าไม่อยากปล่อยให้คุณยิ่งลักษณ์ไปแต่ว่าลึกๆแล้วอาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้เพราะถ้ามันเป็นเช่นนี้เนี่ยคสช.ไม่ต้องทำอะไรเลยรัฐบาลชุดนี้ไม่ต้องลงโทษคุณยิ่งลักษณ์อะไรเพิ่มเลย
ครับ ครับ อืม อืม อือฮึ
มันเป็นการตัดสินใจของคุณยิ่งลักษณ์เองที่จะลี้ภัยการเมืองและไม่กลับมานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเอ่อมือมันมือของคสช.อาจจะไม่ต้องแปดเปื้อนไปมากกว่านี้นะฮะแต่ในทางในในมุมมองของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมไม่เชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์เมื่อออกไปแล้วเนี่ยจะไม่กลับมาอีกหรือจะพยายามหรือจะลี้ภัยทางด้านการเมืองเพราะผมผมคิดว่าถ้าเกิดคุณยิ่งลักษณ์จะตัดสินใจแบบนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์อาจจะตัดสินใจแบบนั้นนานมาแล้ว
ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ
เพราะมีโอกาสที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปต่างประเทศในอดีตนะครับหลายครั้ง นะผมคิดว่าอันนี้อันนี้มันมาถึงจุดที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ตัดสินใจแล้วแหละว่าจะเกิดคดีอะไรก็ตามจะมีการลงโทษแค่ไหนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคิดว่าอาจจะพร้อมที่จะเผชิญหน้าต่อต่อสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ผมผมเชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์อาจจะเชื่อเหมือนผมว่าการลี้ภัยในต่างประเทศเนี่ยผมรู้ดีเพราะผมลี้ภัยในต่างประเทศนะฮะการที่ไม่ได้กลับเมืองไทยเนี่ย
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
ในบางครั้งเนี่ยสำหรับคนที่ในอยู่ในสถานะเช่นนั้นที่ยังมีบทบาททางการเมืองอยู่เนี่ยการไม่ได้กลับเมืองไทยเช่นนั้นเนี่ยผลส่งผลเสีย
อืม
มากกับผลได้นะครับในในระยะยาวยกอย่างอย่างกรณีคุณทักษิณเนี่ยคือเอ่อก็ต้อง
ครับ
operate ทุกอย่างเนี่ยในในต่างประเทศนะครับไม่ได้ไม่ได้กลับเข้ามาในเมืองไทยไม่ได้มีโอกาสใกล้ชิดนะครับกับผู้ที่ให้การสนับสนุนอยู่ผมก็เลยเชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเอ่ออาจจะไม่ทำเช่นนั้นแต่จะคิดไปไกลถึงว่าคุณยิ่งลักษณ์วางแผนตัวเองนะครับว่าจะเป็นอนาคตองซานซูจีเนี่ยผมก็ไม่เชื่อ
อือฮึ อ๋อครับ
นะครับ ในกรณีที่คุณยิ่งลักษณ์เกิดอะไรขึ้นคุณยิ่งลักษณ์แล้วจำเป็นต้องถูกตัดสินนะครับ ติดคุกอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันไม่ถึงจุดที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะ emerge ขึ้นมาเนี่ยเป็นองซานซูจี of Thailand ผมไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเช่นเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่มีมันก็ไม่มี indication เลยว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสมควรจะเป็น role model นะครับหรือเป็นแม่แบบของ ขบวนการประชาธิปไตยในเมืองไทยนะครับ
อือฮึ
ที่ที่ที่ผมพูดเช่นนี้เนี่ยเพราะว่า แม้แต่ตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงที่เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยมันมีความพยายามน้อยมากนะครับที่จากคุณยิ่งลักษณ์จากพรรคเพื่อไทย
ครับ
ที่จะชี้เห็นถึงเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมกระบวนการประชาธิปไตยครับ
อืม ครับ ๆ แต่ว่าถ้ามองว่า ถ้าให้ หลายคนก็บอกว่า ถ้าเกิดให้คุณยิ่งลักษณ์ต่อสู้อยู่ใน ในประเทศไทยเนี่ย โอกาสที่จะติดคุกก็มี โอกาสที่จะถูกยึดทรัพย์สินก็มี การออกมาสู้ต่างประเทศเนี่ย จะทำให้มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะมากกว่าหรือเปล่า
มันนี่ก็อันนี้ก็แล้วแต่การตีความนะครับในเรื่องเกี่ยวกับว่าอยู่เมืองไทยมีโอกาสติดคุกมีโอกาสยึดทรัพย์มันเป็นเกมด้านการเมือง
อือฮึ
มันเป็นเกมด้านการเมืองที่คุณเลือกที่จะเล่นตั้งแต่แรก นะครับและผมก็เชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยยังยังเลือกประเด็นนี้อยู่หมายถึงว่ายังเลือกทางออกนี้อยู่ option นี้นะครับว่าอยู่เมืองไทยสู้คดีต่อไป
ครับ ครับ
หวังว่าหวังว่าหวังลึกๆในใจว่าในประเทศไทยมันยังคงมีคำว่า justice นะครับหรือว่าความยุติธรรมหวังว่าตัวเองเนี่ยยังมีฐานเสียงเพียงพอนะครับที่จะออกมาให้การสนับสนุนหากการตัดสินหรือว่าการพิพากษาของศาลเนี่ยไม่เป็นไปตามอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับอันนี้มันแล้วแต่การตีความ
อือฮึ ครับ อือฮึ
เอ่อส่วนการออกมานอกประเทศเนี่ยเพื่อที่จะออกมาต่อสู้อาจจะมีชัยชนะมากกว่าอันนี้ผมก็คิดว่ามัน มันมันก็ไม่ใช่เกมที่เล่นง่ายเช่นเดียวกัน
อืมครับ
คุณทักษิณออกกี่ปีแล้วล่ะครับ ใช่ไหมฮะคุณทักษิณออกมาโหถ้าเกิดว่าจะรวมถึงว่าน้ำแต่รัฐประหารครั้งที่แล้วเนี่ยปีสองพันปีคศสองพันหกเนี่ยนี่มันเก้าปีแล้วผมยังไม่เห็นวี่แววว่าเอ่อว่าว่าคุณทักษิณจะชนะได้อย่างไร
อืม ครับ อือฮึ
นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องเรื่องกับองค์กรต่างๆที่ตั้งอยู่ภายนอกประเทศนะครับที่มีจุดมุ่งหมายที่จะเอ่อเป็นเอ่อเป็นเป็นสิ่งท้าทายคสช.รัฐบาลชุดนี้นะครับเป็น alternative ในการที่จะเรียกว่าเอ่อส่งเสริมประชาธิปไตยที่มาจากต่างประเทศอย่างเช่นองค์กรเสรีไทยอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันมันมันยังไม่
ครับ ครับ
work อะและผมยังเชื่อว่าในการเปลี่ยนแปลงในเมืองไทยนะครับมันควรจะต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากภายในประเทศนะเพราะฉะนั้นการข้อโต้แย้งข้อโต้แย้งที่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ออกมาและอาจจะมีส่วน
อืม ครับ
ทำให้การต่อสู้มันมันง่ายขึ้นหรือว่าอาจจะได้รับชัยชนะง่ายมากขึ้นผมเชื่อว่ามันมันเป็นไปได้ยาก
อืม ครับ ๆ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ยินดีครับขอบคุณครับคุณจอ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ